เบิ่งรถเขาเจ้ามานะ
วันนี้นะครับพี่น้องเด้อ เฮาสิไปยายข้าวสากเด้อบัดนี้
เฮาก็สิมายายข้าวสากอยู่หัวไฮ่หัวนา ให้ปู่ย่า ปู่แฮกตาแฮกบรรพบุรุษบาดนี้ ผู้เป็นเจ้าเป็นจอมนำไฮ่นำนา เอานี่ เอาไพ่ไปหั่นละ เอาออก เอาออก บัดนี้ก็มาเบิ่งนะครับ มายายข้าว มายายห่อข้าว เอาออกจากถุง ยกถุงออกมาเลย เอามา เอามา <coughs> นะครับ วิธีการนะครับ มายายห่อข้าวให้ปู่แฮกตาแฮก เพิ่นได้กินข้าวสากแล้วข้าวก็สิถอกงอกงามอุดมสมบูรณ์บาดนี้ ตามประเพณีฮีตคองโบราณที่เคยเฮ็ดเคยสร้างมานะครับ เอาถือดู ถือดู
พี่น้องเอ้ย จั่งซี้แหละ วิธีการเฮ็ดครับ โอ้ย น้ำคือขุ่นแท้น้อ ชาไม่ชา ตั้งหั้นละ เปิดให้เพิ่นมานี่ เพิ่นสิมาตอนแลงบ่พ่อ
คือบ่อัดบ่อันนั้นไปแหม ไปเข้าไปนั่งดู
จั่งใด
นั่งลงหั่นล่ะ นั่งลงหั่นล่ะ อ้าว ยับออก ยับมาพี้ล่ะ นั่งลงหั่นล่ะ
เนี่ย
หันหน้าไป ยับออกมา ยับ
งามก็ได้
เอา เว้า ออกไป
เรียบร้อย
อ้าว นะครับ เขางาม บรรยากาศ
งาม
นะครับ กำลังงาม กำลังถอกนะครับ อ้าว บาดนี้เด้อ เพิ่นว่าตามฮีตตามคองตามปีตามเดือน มื้อนี้เป็นมื้อบุญข้าวสากเด้อ บาดนี้ลูกหลานได้นำห่อข้าวสาก สลากพัด หรือว่าบุญข้าวสากสลากพัดที่เพิ่นเอิ้นได้มาไถ่มาถวยได้มาให้เจ้าไฮ่เจ้านา ปู่แหกตาแหก ปู่แหกย่าแหก จงมาเอาเด้อ มารับเอาได้บาดนี้ ให้ข้าวงอกงามอุดมสมบูรณ์ ให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้ เจ้าไฮ่เจ้านา เจ้าเฮือน เจ้าที่เจ้าทางก็ได้เบิ่งแยงลูกหลาน ให้ได้ข้าวเต็มเม็ดเต็มหน่วย ให้อุดมสมบูรณ์เด้อ อ้าว